อืม นี่มันใช่เลยเนี่ย อืม อืม นี่มันดอกยางของดันลอปนี่ว่า Spark ร้อยสิบห้านี่มันใช่เลย ดูจากรอย โอ้โหเพิ่งออกได้ไปประมาณสิบห้านาทีน่าจะได้เนี่ย โอเคเลยนะเนี่ย ดันลอปปีสองพันสิบสาม มันตรงเลย มันตรงกับรถที่เราตามเลยมันใช่แน่คันนี้มันใช่แน่ อือหือ มันแค้นใจนะ มันใช่แน่ Spark ร้อยสิบห้าดูจากร่องรอยการ ออกตัวเนี่ย น่าจะเป็นคนแก่ครับใช่ไหม ใช่เลยอายุห้าสิบเอ็ดปีวิโรจน์สว่างญาติ ใช่ใช่แน่นอน จากการออกตัวน่าจะค่อยๆเบิ้ล น่าจะค่อยๆเบิ้ลถ้าเป็นวัยรุ่นน่าจะร่องรอยน่าจะกระชากกว่านี้ เฮ้ย มันมีสองคันนี่หว่า คันนี้น่าจะ Spark ร้อยสิบห้า Spark ร้อยสิบห้าน่าจะใช่ คันนี้ น่าจะเป็น สกูปปี้ สกูปปี้แน่นอน สกูปปี้บ้านหลังโน้น